ส่วนเรื่องของเงินที่เป็นเรื่องหลักของคดีนี้นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยมีข้อมูลว่ามีการโอนเงินให้ทนายตั้มเนี่ยสามก้อนนะ
อืม ค่ะ
หลักๆคือเจ็ดสิบเอ็ดล้าน
อืม
ก้อนที่สองคือสามสิบห้าล้านอีกก้อนหนึ่งคือสิบสามล้านที่บอกว่าให้ไปซื้อรถเบนซ์ใช่ไหมฮะแต่ว่าเราโฟกัสแค่ที่เป็นเลขหลักก็คือเจ็ดสิบเอ็ดล้านนะฮะที่ทางคุณอ้อยยืนยันว่าเป็นการมอบให้ทนายตั้มเพื่อนำมาลงทุนเรื่องของแพลตฟอร์มสลากออนไลน์ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ อืม นี่มีโอนเงินชัดเจนเลยค่ะ
เออแล้วล่าสุดเนี่ยในเพจคุยทุกเรื่องกับสนธินะครับออกมาแฉเป็น อี พี สาม แล้วนะครับบอกว่าการโอนเงินเจ็ดสิบเอ็ดล้านบาทให้ทนายตั้มเพื่อมาลงทุนขายสลากออนไลน์แล้วมีการอ้างชื่อนักการเมืองด้วยนะ
โอ้
คุณสมศักดิ์เทพสุทินนะ
อืม
อ้างชื่อคุณสมศักดิ์ว่าสามารถช่วยเรื่องนี้ได้นะฮะท่านผู้ชมครับไปฟังคำกล่าวอ้างของคุณอ้อยนะครับที่แจ้งความดำเนินคดีกับทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับที่บอกว่ามีการโอนให้เจ็ดสิบเอ็ดล้านแล้วมาลงทุนกันโดยคุณอ้อยและเลขาเนี่ยเล่าที่มาของเรื่องนี้บอกว่าทนายตั้มเป็นคนเสนอโปรเจกต์ระหว่างอยู่ต่างประเทศโดยบอกว่าได้โควต้ามาจากผู้ใหญ่อ้างว่าจะมาทำแทนคุณน็อตกองสลากพลัส
โอ้โฮ
ที่บอกว่าตอนนั้นคุณน็อตอาจจะโดนคดีแล้วรับปากผู้ใหญ่ไปแล้วนะครับว่าจะทำแต่ไม่มีเงินโดยคุณอ้อยก็อ้างว่าทนายตั้มมีการวิดีโอคอลหาคุณสมศักดิ์เทพสุทินซึ่งตอนนั้นเป็นรัฐมนตรียุติธรรมใช่ไหมบอกในทำนองว่าช่วยเรื่องนี้ได้แต่ทางคุณอ้อยบอกว่าตนเองไม่ได้คุยแล้วก็ไม่ได้อัดคลิปไว้นะครับซึ่งคุณอ้อยบอกว่าสนใจเพราะต้องการลงทุนทำธุรกิจให้กับลูกชายที่อยู่เมืองไทยโดยทนายตั้มบอกว่ารู้จักกับบริษัทที่ทำโปรแกรมได้ต้องใช้เงินเจ็ดสิบเอ็ดล้านบาทก่อนจะมารู้ทีหลังว่าโปรแกรมนี้บริษัททำไว้แล้วแล้วก็ขายในราคายี่สิบล้านบาทและเมื่อจ่ายเงินไปแล้วกลับพบว่ากองสลากพลัสของคุณน็อตเนี่ยยังเปิดเป็นปกติไม่ได้โดนคดีอะไรตามที่ทนายตั้มกล่าวอ้างให้มาทำแทนเนี่ยนะฮะแล้วก็คุณอ้อยบอกว่าในช่วงที่ยังไม่ได้มีปัญหากันก็เล่าเพิ่มเติมว่าช่วงปีก่อนก่อนการเลือกตั้งทนายตั้มเนี่ยเคยพาบินไปที่ฮ่องกงนะ
เออ ค่ะ
แล้วไปเจอคุณอนุทินชาญวีรกูล
<chuckles>
กับคุณศักดิ์สยามชิดชอบที่โรงแรมดัง
โอ้
และได้พักที่เดียวกันแต่ไม่แน่ใจว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องบังเอิญหรือไม่ซึ่งตอนนั้นคุณอ้อยบอกว่าคุณอนุทินน่ะดูสนิทกับทนายตั้มนะ
โอ้
มีการพากันไปกินข้าวด้วยแต่ตอนหลังเหมือนกับไม่ได้สนิทกันเอายังไงล่ะเนี่ยนะฮะอ้างชื่อโอ้ทั้งคุณสมศักดิ์เทพสุทินคุณอนุทินคุณศักดิ์สยาม
อืม ค่ะ อืม
ที่บอกไปเจอกันขณะที่เรื่องที่เจ๊อ้อยนะฮะมีการอ้างว่าทนายตั้มบอกว่าคุณสมศักดิ์จะช่วยเรื่องของหวยออนไลน์ได้เนี่ยนะฮะล่าสุดคุณสมศักดิ์เทพสุทินก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าเจ้าตัวเนี่ยรู้จักทนายตั้มจริง แต่ในฐานะนักการเมือง
อืม
ก็รู้จักทั่วๆไปอ่ะเวลามีเรื่องร้องเรียนก็ไปที่กระทรวงแต่ที่กระทรวงเองก็มีหลายคนที่เข้ามาไม่ใช่แค่ทนายตั้มแล้วก็ยืนยันว่าไม่รู้จักกับคุณอ้อยนะฮะส่วนเรื่องของสลากออนไลน์คุณสมศักดิ์บอกว่าไม่เคยคุยไม่เคยอยู่ในสมองไม่เคยซื้อลอตเตอรี่ด้วยอาจจะเคยซื้อในอดีตแต่มันผ่านมาหลายปีแล้วอะนะฮะแต่ถ้าจะเกี่ยวข้องคือบ้านตัวเองอยู่ใกล้กองสลากแต่ไม่เคยมีธุรกิจหรือธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับกองสลากเลยแต่เคยไปเป็นประธานออกสลากอยู่ สองสาม ครั้งก่อนจะย้ำว่าเรื่องการซื้อขายลอตเตอรี่ไม่เคยทำแล้วก็ไม่กังวลเรื่องนี้เพราะไม่รู้ต้องกังวลอะไรนะครับคราวนี้ถามว่ากระทบกับชื่อเสียงไหมถูกนำไปแอบอ้างคุณสมศักดิ์ก็บอกว่าก็น่าจะมีคนแอบอ้างเยอะนะเอ่อเรื่องยาโดปเนี่ยก็เคยมีแล้วก็เชื่อว่าตัวเองเนี่ยเป็นบุคคลน่าเชื่อถือก็เลยถูกนำไปอ้างเยอะแบบนี้นะครับ
ค่ะ คือถ้าฟังจากคุณอ้อยเนี่ยพยายามจะอธิบายว่าสาเหตุที่หลงเชื่อเพราะว่ามีการอ้างชื่อนักการเมืองอ้างชื่อคนดังเยอะว่าสามารถหาโควต้าสลากมาให้ได้
อืม ครับ
ที่สำคัญคือมาแทนคุณน็อตที่มันเห็นภาพชัดเจนว่าทำเรื่องของสลากออนไลน์อยู่
อืม อ่า
อ่า